ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาสถานการณ์คอร์รัปชันรุนแรงมากทำให้ทางคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.ค่ะจับมือกับภาคเอกชนสร้างเครือข่ายจูงใจให้ร่วมกันสกัดโกงลดการจ่ายสินบนเพื่อแลกกับการอำนวยความสะดวกในโครงการต่างๆของภาครัฐนะคะตลอดระยะเวลาในการขับเคลื่อนโครงการสามารถลดการจ่ายสินบนได้ถึง 50% ค่ะกลไกและแผนการดำเนินงานเป็นอย่างไรบ้างติดตามพร้อมกันค่ะ ปัญหาสินบนข้ามชาติเป็นเรื่องใหญ่ที่ประเทศไทยเผชิญมาอย่างยาวนานจากการสำรวจที่ผ่านมาพบเงินไหลออกผิดกฎหมายเฉลี่ยปีหนึ่งกว่า 4.3 แสนล้านบาทส่วนเงินไหลเข้าผิดกฎหมายเฉลี่ยปีละไม่ต่ำกว่า 3 แสนล้านบาทเงินผิดกฎหมายนี้ส่วนหนึ่งเกี่ยวข้องกับการติดสินบนข้ามชาติ แม้ว่าการคอร์รัปชันยังไม่ดีขึ้นนะคะแต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีความเปลี่ยนแปลงเลยหากเรามาดูตัวเลขการจ่ายสินบนคอร์รัปชันนะคะจะเห็นว่างานวิจัยหลายชิ้นไปสำรวจพบว่าในปี 2547 ค่ะมีการจ่ายสินบนคอร์รัปชันสูงถึง 70-80% ขณะที่การสำรวจในอีก 10 ปีถัดมาก็คือปี 2557 นะคะจะเห็นว่าตัวเลขการจ่ายสินบนคอร์รัปชันนั้นลดลงไปค่อนข้างมากค่ะไปอยู่ที่ระดับ 15-20% ค่ะ ขณะที่หน่วยงานภาครัฐก็เปิดพื้นที่ให้บริการและสร้างเครื่องมือให้ประชาชนร้องเรียนตรวจสอบการทุจริตได้มากขึ้นผ่าน e-service ภาครัฐมากถึง 500 โครงการ
การที่ปปช.เปิดรับนะรับฟังและให้การสนับสนุนเนี่ยนะครับ จะทำให้ภาคประชาชนภาคธุรกิจเนี่ยเขามีพื้นที่ในการที่จะส่งข้อมูลให้ได้อย่างรวดเร็วนะครับมีการรวบรวมกันแล้วก็สามารถที่จะคิดแก้ไขวางแผนได้ แต่ว่ามันไม่ใช่ไปบอกนักธุรกิจว่าคุณอย่าจ่ายสินบนอย่าจ่ายสินบนมันไม่ใช่ครับ เราจะต้องไปมีมาตรการที่จะเปลี่ยนแปลงกระบวนการการทำงานของเจ้าหน้าที่ให้รวดเร็วขึ้นลดการใช้อำนาจลดการใช้ดุลพินิจลง
ปัจจุบันนี้องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันในภาคธุรกิจได้รับเกียรติจากผู้บริหารปปช.ในการพูดคุยร่วมกันเป็นระยะถ้ามีประเด็นสำคัญเราจะมีการแลกเปลี่ยนกันว่าจะทำงานร่วมกันอย่างไรในอนาคต
สิ่งที่จับต้องได้และเห็นได้น่าภูมิใจวันนี้ก็คือว่าทุกครั้งที่มีเรื่องร้องเรียน ขึ้นมานะครับอาจจะเป็นตามข่าวหรือเกิดขึ้นในเพจของภาคประชาชนเนี่ยปปช.จะมีหน่วยงานมีเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาดูแลโดยตรง
การแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันในภาคเอกชนถือว่าประสบผลสำเร็จเป็นอย่างมากนะคะเห็นได้จากบริษัทขนาดใหญ่กลางและเล็กได้ร่วมกันกำหนดนโยบายเพื่อลดปัญหาคอร์รัปชันร่วมกันค่ะในขณะเดียวกันก็จะขยายไปถึงการแก้ไขปัญหาเชิงระบบที่เรียกว่า Ecosystem ด้วยเพื่อลดปัญหาการคอร์รัปชันในภาคเอกชนให้ได้มากที่สุดค่ะ